ารงานโดย
อย่างยิ่งเลยนะครับ ขออธิษฐานจิตนะครับ ให้มีลาภมียศมีสุขโลก พระถือว่าเป็นอาณาจักรแห่งแรกของศรีลังกานะครับ เจดีย์แห่งนี้นะครับ อายุ 600 ปี โดย
ภูเขาไร่ชา นูวระแอเรีย เมืองทะเลหมอกดอกไม้ไร่ชาที่สวยงาม
วาระแอเรียคือป่าเป็นที่เลี้ยงช้าง ในอดีตจะมีช้างเยอะนะครับ ภูเขาไร่ชานะครับ เพราะมีไร่ชามากที่สุดในประเทศ
โดย ดร.นิติกานต์ ธรรมหรรษากุล หรือ ดสุขใจได้สาระไปกับธรรมหรรษาทัวร์ บริหารงานโดย ดร.นิติกานต์ ธรรมหรรษาทัวร์ ไปครั้งเดียวเที่ยวแสวงบุญ 3 ประเทศ อินเดีย เนปาล พม่า นำท่านตามรอยบาทพระศาสดา นมัสการสังเวชนียสถาน 4 ตำบล คือ ลุมพินีสถานที่ประสูติ เสาหินอโศก มายาเทวีวิหาร สระโบกขรณีเป็นที่สรงสนานหลังมีประสูติการ พุทธคยาต้นพระ พระพุทธเมตตา พระคันธกุฎีประจำฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดู
ได้ทรงจำพรรษายาวนานที่สุด ก็คือตรงจุดนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ 19 กาลฝน 19 พรรษา คันธกุฎีประจำฤดูฝนอยู่ตรงนี้นะครับ
บินตรงสู่พุทธคยา แสวงบุญครบสูตร 4 ตำบล 8 พุทธสถานแล้ว ขากลับ แวะเที่ยวพม่าย่างกุ้ง ตามรอยพระเกศาธาตุ จากราชายตนะ ต้นเกศ พุทธคยา สู่อุกรชนบท หรือตะโกง ย่างกุ้งในปัจจุบัน นมัสการพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ยิ่งใหญ่อลังการ
မင်္ဂလာပါ สวัสดีครับ วันนี้รายการธรรมหรรษาทัวร์นะครับ พาท่านผู้ชมมาที่พระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากอง บรรจุพระเกศาธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระเจดีย์โบธาทาว ขอพรองค์เทพทันใจ พระนอนตาหวาน ปางช้างเผือกหาดูได้ยากในโลก พระใหญ่หินอ่อน โปรแกรมกลับวันอาทิตย์ รวม 8 คืน 9 วัน วิทยากรบรรยายโดย อาจารย์มหาธิวา ดร.เบิร์ต ธรรม กรุ๊ปพิเศษวันหยุดเทศกาล วันปิยะ 22 ถึง 30 ตุลาคม พิเศษร่วมงานบุญทอดกฐิน 2 ถึง 20 พฤศจิกายน เทศกาลสาธยาย สวดมนต์ข้ามอินเดีย 24 ธันวาคม ถึง 1 มกราคม ธันวาคม ถึง 4 มกราคม 31 ธันวาคม ถึง 8 มกราคม เทศกาลมาฆบูชา 4 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 11 ถึง 19 กุมภาพันธ์ สงกรานต์ 8 ถึง 16 เมษายน พักโรงแรมศูนย์ธรรมหรรษา และกับธรรมหรรษาทัวร์ บริหารงานโดย ดร.นิติกานต์ ธรรมหรรษากุล หรือ ดร.เบิร์ต ธรรมหรรษาทัวร์ ธรรมหรรษาทัวร์ นำท่านสู่แดนสิงหล ศรีลังกา เทศกาลงานแห่พระเขี้ยวแก้วยิ่งใหญ่อลังการ มีแห่งเดียว
นะครับ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งนะครับ ขออธิษฐานจิตนะครับ ให้มีลาภ มียศ มีสุข มีสรรเสริญ มีทรัพย์ศฤงคาร มีบริวาร และมีปัญญาบารมีทุกคน ดวงตาเห็นธรรมบรรลุมรรคผล เข้าถึงพระนิพพานในเจดีย์แห่งนี้ตั้งแต่ปี พ.ศ. 382 นะครับ
วัดวิหารทอง ประดิษฐานพระพุทธรูปเหลืองอร่ามงามตา ถ้ำดัมบุระที่สวยงาม ถ้ำอรุวิหารแรก
ครับ ธรรมหรรษาทัวร์พา